ทีวี channel ไหนคะ
เราไอทีวีค่ะ
ต้องไปอยู่พี่ต้องทำพิธีหน่อยพี่
ค่ะ
จะอยู่ตรงนู้น
มือท่าน
ตอนนี้ด้วยนี่ค่ะตอนนี้
ท่านพนมมือ
ถ่ายตอนนี้ค่ะ
สั่งให้พนมมือ
เอา หยิบไปเลยเอา
สั่งเจ้านาย
แล้วไปไหนคุณชาตรี เอาแต่ส่งแต่ป้ายมา
ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพเจ้าสมพรนางสมพรแฮสเลอร์ ขอพระบรมราชานุญาต
เยอะเราไม่อยากแย่งนะ
นำ ประสบนิกรชาวไทยที่อาศัยอยู่ในเมืองลาสเวกัส
กันเยอะก็เลย
มลรัฐเนวาดา สหรัฐอเมริกาและชาวไทยที่อาศัยอยู่ในรัฐต่างๆของสหรัฐอเมริกา ขอถวายบังคม องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ขออัญเชิญ พระบารมี พระบารมี
ตั้งใจนะครับผมอ่านต่อนะครับ ขออัญเชิญพระบารมีแห่งพระองค์ โปรดดลบันดาลให้เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทั้งชีวิตครอบครัวและธุรกิจการงานหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาขออัญเชิญพระบารมีแห่งพระองค์ปกแผ่ให้ปวงชนชาวไทยทั้งชาติปราศจากพยันตรายอันก่อความแตกแยกสามัคคี ให้มีแต่สันติสุขขอให้ชาติไทยอันมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุข ทำรงไว้ซึ่งประชาธิปไตยเพื่อให้ปวงชนชาวไทยอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขภายใต้พระบารมีของล้นเกล้าล้นกระหม่อม แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและพระมหากษัตราธิราชไทยทุกพระองค์ด้วยเทอญ
ขอให้พระองค์เลิกทาสตลอดกาลเจ้าค่ะ
ผมอ่านกลอนเลยนะครับ อันนี้เป็นกลอนนะครับขออ่านนะครับคุณนภาพรได้จะไปคัดลอกเอามานะ อ่านข้างหน้าดีไหม พระปิยมหาราชผู้ปราดเปรื่อง โลกปลอดเปลื้องทุกทนพ้นละส่ำ พระโอบอุ้มผองชนเฉกฝนพลำ เป็นกอบกรรมทำกินบนถิ่นไทย เอกราชทำลงอยู่คู่เอกรักษ์ อาณาจักรศักดิ์ศรีจึงมีได้ ความโอนอ่อนผ่อนปลนชาติพ้นภัย รวมดวงใจสักการะพระเกียรติคุณ
สาธุ ก็ขอขอบคุณ
ผมอ่านนี่หน่อยได้ไหม
ได้
วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะฮะที่สมาคมไทย ก็ถือว่า ปิดการแสดงนะฮะก็ให้คนอื่นต่อไปที่จะทำคือล่าลาออกไปผมอ่านก่อนนิดหน่อยลาก่อนพี่น้องของพี่ ขอลาทีเพื่อความสุขที่มุ่งหมายความสุขผมฮะครอบครัวหรรษาพาชื่นใจครอบครัวผมก็พอใจ ขอลาไปไม่ใช่จากหรือพลากกันคือไม่ได้จากหายไปไหนนะถึงอย่างไรก็ยังอยู่คู่เวกัส ยังปฏิบัติภารกิจไม่แปรผัน ยังช่วยเหลือญาติมิตรไม่คลามคลันจะรักกันจนสิ้นชีวาวายจากใจผมครับ
I love you I love you ลงสมัครเมื่อไหร่ยังไงก็ต้องเจอกันแน่ค่ะคนใจดีอย่างคุณน่ะ
โอเค
ครับ
จะเป็นหัวคะแนนให้เอง
โอเคนะคะหลังจากนี้เราก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยากจะให้ทุกท่าน บูชา ข้าวสารอาหารแห้งมา ยืนแถวตรงนี้นะคะเริ่มยืนตรงนี้เลยนะคะข้างในนะคะแล้วพระจะบิณฑบาตข้างนอกนะคะ ทุกคนร่วมอนุโมทนาด้วยกันเพื่อพระพุทธเจ้าหลวงของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ลูกทาสด้วยรวมกันด้วยลูกทาส
นี่ผมเป็นคนค้าทาสนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โยมใส่บาตร
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะตะลุยทัวร์นะคะวันนี้น้องแหม่มพามาที่วัดไทยพุทธภาวนาซึ่งเป็นวันปิยมหาราชนะคะก็น้องแหม่มภูมิใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงเป็นนางทาสก็ขอบคุณพี่น้องชาวไทย LAas Vgeas นะคะที่ให้เกียรติน้องแหม่มมาร่วมแสดงในวันนี้นะคะก็ เป็นภาคภูมิใจเพราะว่าตัวน้องแหม่มเองทำธุรกิจมา 20 กว่าปีนะคะก็ได้นำรูปสัญลักษณ์ของท่านร.5นะคะเอามาไว้ที่บ้านตลอดเป็นไงบ้างนี่ หิวข้าวนะคะนี่เลิกทาสเป็นยังไงบ้างมีความภูมิใจไหมที่ได้คัดเลือกเป็นทาสรับใช้ผู้ชายเนี่ยโซ่นี่ตัดแล้วใช่ไหมคะคุณพี่ชื่ออะไรนะคะ เป็นพี่น้องชาวไทย
โอ้ยพี่หนู
อันนี้ก็เป็นนายกนะเป็นอดีตนายกวันนี้
ครับก็ลาจากกันแล้ววันนี้อ่านกลอนแล้วนี่นะเพราะว่าสบายใจไง ลาให้คนร้องไห้ไง
ค่ะยังไงก็
นะแต่ยังไงก็ไม่ได้หนีเวกัสหรอกเท่าที่อ่านเมื่อกี้เนี้ยอ่านฟังหรือเปล่า
น้องแหม่ม อ่านฟังค่ะไปแล้วน้องแหม่มก็ขอบคุณที่พี่น้องชาวไทยรัสเซียที่ให้เกียรติน้องแหม่มมาร่วมแสดงเป็นนางทาสนะคะ
โอ้โหเหรอนี่ผู้ค้าทาสนะครับ <laughs> มีทาสฝรั่งด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่จากแอฟริกาอย่างเดียวมี <laughs> อะไรวะ
ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า ดีค่ะหนูสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะขณะที่น้องแหม่มเองนะคะทำการแสดงเดี๋ยวจะมีการตักบาตรก็มาเจอนะคะขวัญใจน้องแหม่มตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยหวังว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะคงจะได้รู้จักท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณพี่อมรานะคะยังสวยยังสาวตัวเป็นๆนะคะเป็นไงบ้างตัวเป็นๆเลยขอจับหน่อยนะคะ
ตัวเป็นยังเป็น ค่ะ
น้องแหม่มดูแสดงละครของพี่เนี่ยตั้งแต่เด็กๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นพี่สมพรไปรักพี่สมพรเป็นพี่สาวหนูนะคะเป็นไงบ้างมาที่รัฐ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็พักผ่อนนะคะอายุเยอะแล้วแล้วก็อยากจะเที่ยวอย่างเดียว
ขออนุญาตนะคะบอกได้ไหมคะอายุเท่าไหร่
เลข7ค่ะไม่ใช่ใบ้หวยนะคะ 77 ค่ะ
เล ข7 นะคุณผู้ชม
77ก็ยังแข็งแรงแล้วก็ชอบเที่ยวชอบสนุก การแสดงก็ยังอยากแสดงแต่บางทีบางบทที่เขาก็ยัง
เดี๋ยวเรามาทางนี้จะได้เห็นบรรยากาศข้างหลังนะคะคุณพี่วันนี้มีความรู้สึกยังไงวันนี้เป็นวันปิยะ
ค่ะ ก็รู้สึก
อาจจะได้เห็นด้านหลัง
รู้สึกปลื้มค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมกับคนไทยที่อยู่ใน LA ด้วยกันค่ะ
อยากจะฝากบอกพี่น้องทางช่องลาวทีวีทั่วโลกนะคะตอนนี้กำลังชมรายการตะลุยออนทัวร์กับน้องแหม่มปาวดี
ค่ะ ก็ที่มาที่นี่ก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าครั้งแรกในชีวิตที่ได้เดินทางออกมาจากประเทศไทย
เชิญเลยค่ะ
โอ้ยถ่ายคู่ลูกอ่ะนี่
ก็ได้ประกวด Miss Universe เป็นคนแรกของประเทศไทย
ใช่ป่ะเนี่ย
แล้ว
ค่ะ
นนท์ป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะถ่ายรูปคู่หน่อย
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
ก็ แล้วก็อยากมาเที่ยวแล้วก็อยากมาดูโลกมันกว้างขวางมันมีอะไรสวยๆมาก
ที่วัดพุทธภาวนานะคะ
เราควรจะดูแล้วก็มาพอดีได้จังหวะก็ มาร่วมงาน
แล้วจะอยู่นานแค่ไหนคะที่สหรัฐอเมริกา
ก็อยู่ถึงอีก2 อาทิตย์ค่ะ
2 อาทิตย์ถ้างั้นคุณผู้ชมทางบ้านดูทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook นะคะฝากความรักความคิดถึงของคุณพี่อมรานะคะ
ค่ะ
ยังสวยยังสาวเหมือนเดิม
ก็รู้สึกปลื้มใจมากนะคะ
ใช่นี่ไงอำลาตะวันนนท์เนี่ย
ชาย LA เนี่ยชาย LA กับชายลาสเวกัสยังรักอยู่อะค่ะมันปลื้มใจ
รักรักค่ะ รัก
ใครๆขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปมา
รู้สึก เขายังรักเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าพี่เป็นคนประชาชนผลงานของพี่นะล้นเหลือทุกคนไม่มีลืมนะคะยังไงขอพี่มีความสุขกับการมาท่องเที่ยวที่ลาสเวกัส
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายรูป
ขอบคุณมากค่ะ
น้องแหม่มพาวดีขอบคุณมากนะคะ
อำลาตะวันนนท์นี่
ขอบคุณมากค่ะขอสวัสดีแฟนลาสเวกัสทั้งหมดนะคะรักทุกคนเลยค่ะรักทุกคนเลยค่ะ
เร็ว เอามาแถวเร็ว
ขณะนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศทำบุญใส่บาตรให้สมเด็จพระร5นะคะสวัสดีค่ะพี่ๆแม่ๆนะคะ
นะ ฟังหน่อยเงียบเขาสัมภาษณ์ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ละท่านนะคะเป็นผู้มีใจบุญและก็น้ำใจงามนะคะสังเกตดูนะคะมีทั้งเงินทั้งข้าวปลาอาหารให้คนนี้นะคะเป็นผู้นำพี่สมพรนะคะเป็นไงบ้างแล้วก็คุณพี่อมราให้เกียรติ
สมพรแฮสเลอร์
นี่ฉันให้เธอเขาเลิกทาสให้ไปบาทหนึ่งไปเอาไป
มากเลย ท่านผู้ชมคะเลิกทาสวันนี้คุณแม่ให้1 เหรียญนะคะ
ก็เอาไปสิจ้า
เออเลิกทาสหนึ่งเหรียญลูกเอา
ขอบคุณค่ะ เลิกทาส
เจริญสุขเอาลูกจ๋าเจริญสุขนะลูกเอาติดนมเลยโอ้ยเดี๋ยวพูดดัง
สมัยก่อน ต้องเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
คนไทย
ค่ะ
ระวังหน่อยระวังหน่อยออกวิดีโอ YouTube
ค่ะก็วันนี้นะคะพี่มีอะไรจะกล่าว
อ๋อ
ก็วันนี้นะคะ
ขอให้ทุกคนโชคดี
จะประสบความสำเร็จทุกๆท่านที่มาในงานนี้ วันนี้เรามี พี่อมราอัศวนนท์เดินทางมาจาก แบงคอกไทยแลนด์เลยนะคะเป็นนางเอกหนังตลอดกาลค่ะ วันนี้มา เป็นงานนะคะมาทำบุญกับเรา แล้วก็คุณพี่เล็กสัสิธรเพชรรุ่ง อดีตนางเอกหนังนะคะ
ใช่แล้วครับ
ภรรยาของคุณมิตรชัยบัญชานะคะ วันนี้มาด้วยกัน คนสุดท้ายค่ะ คนสุดท้าย
ไม่สวยไม่น่าละถึงได้สวย
แล้วก็ มาร่วมงานแล้วก็ต่อไปก็น้องที่มาน้องตุ๊กตาแนะนำหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นจากมาซีดีฮอซีดีจะมาน่ะคนนี้
ขอแนะนำคาเมนจาก Harry Reid Office นะคะ
เอาไปต่อเลยต่อแถวไปเลย
กิจกรรมของชุมชนไทยเราค่ะ
นี่ไม่รู้นะเนี่ย เราก็ต้องแหม่ม
What do you think Thai culture you
ดูหนังตลอด
แฟนคลับเหมือนกัน
Welcome to
And it's such a friendly people. I've been to Thailand.
โคราช
เลย
บ้าน
ใช่นะ ลูกชายก็แสดงเก่งนี่เห็นว่า หลานเหรอโอ้โห อะไรอ่ะพี่พบทองอะไรนั่นน่ะ ดีมากเลยเรื่องพี่พบ สองมือไอ้ทองพี่พบอะไรเนี่ย
ชิดๆหน่อย
แสดงเก่งมากเลย
พี่แต๋วลิต้านี่ก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในนี้พี่แต๋วมีความรู้สึกยังไงคะเห็นนางนา
เลยนึกว่า
ชิดๆกันหน่อยจ้ะน้องจ๋า น้องน้องน้องต้องถ่ายรูปหน่อยสิคะ
อันนี้ของหนูใช่ไหม คุณผู้ชมคะนางทาสนะคะก็มีศรัทธามีข้าวต้มสมัยก่อนนะเดี๋ยวเราจะทำพิธีนะพี่เนาะพี่แต๋วดูแล้วนางทาสเป็นไงคะถือว่าเป็นครั้งแรกที่
ครั้งแรกใน
ครั้งแรกในเวกัสนะคะ
สวยงาม
แล้วพี่ต้อยนี่เป็นเจ้าภาพที่จัดงานเป็นประธานจัดงานนะคะ
มายืนข้างหลัง มายืนข้างหลัง เนี่ย อาจารย์หันไหมดีไหมเพราะว่า
ครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่จาก ลอสแอนเจลิสมีภาวดีพระคุณน้ำมาถ่ายวิดีโอวันนี้นะ ก็
ขอบคุณค่ะ
ที่วัดพุทธภาวนาเวกัสครับ มีนางทาสเนี่ยหลายคนแล้วก็ลูกทาสรูปหล่อเนี่ย
น้องมาถ่าย
เป็นไทยแล้ววันนี้เป็นไทย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เป็นไทยแล้วครับนี่วิดีโอนะครับวิดีโอนะ ครับนี่นะนี่เจ้าแม่วิดีโออยู่นี่ครับเชิญเจ้าแม่
จ้อย
<laughs>
ถ่ายรูปกับน้อง
จะรำอวยพรกันนะคะ
โน้นี่อยู่
เอา
อย่างนี้เลย
หนูก็ขนลุกเหมือนกัน
มาเลย record มาเลย ไม่เอาใหม่เริ่มใหม่